สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ถุงแก้วใสใส่เหรียญ ถุงแก้วใสใส่ธนบัตรนะครับ มีแบบไหนกันบ้างมาดูเลยนะครับ ให้เวลาเพื่อนๆกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ ครบแล้วนะครับ จากนั้นครับเราจะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เราจะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เต็มๆนะครับ เต็มๆ คือนี่เลยครับ กดหยุดดูภาพเองอ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินกดหยุดเลยครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดอ่านเองเลยครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดดูภาพอ่านเองเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ